กรีดกรีดมันออกมาผ้าป่าแมนยูยกตีสุดๆ โอ้โห ลูกเดียวมันไม่พอเลย สวัสดีครับ สวัสดี FC คอฟุตบอลของเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกท่าน โปรแกรมฟุตบอลในวันนี้ยังมีความน่าสนใจกันเหมือนเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลีกวันอังกฤษ ลีกทูอังกฤษ และก็ลีกใหญ่ๆอีกมากมาย สายนักลงทุนไม่อยากให้พลาดกันเลย ส่วนใครที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆ สนใจอยากเข้ากลุ่มมาเอาแนวทางดีๆ กับเบนซ์เซ็นเตอร์ ช่องทาง TikTok ปัดขวาเข้าไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์ เดี๋ยวเบนซ์เซ็นเตอร์จะวางช่องทางไว้ให้ ส่วนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube ของเบนซ์เซ็นเตอร์เดี๋ยวเบนซ์เซ็นเตอร์จะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ ทั้ง 3 ช่องทางเหมือนเช่นเคย เข้ากลุ่มฟรีๆ มาเอาแนวทางดีๆ กับเบนซ์เซ็นเตอร์ฟรีๆ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยหนึ่งคู่วันนี้ที่เบนซ์เซ็นเตอร์จะหยิบยกมาพูดคุยขออยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างโอลิมปิกมาร์กเซยจะเปิดลังรับมือพานานิไตกอส บอกได้เลยว่าในนัดแรกที่ผ่านมาเตะที่บ้านพานานิไตกอสเป็นทางพานานิไตกอสชนะมา1-0 ผลงานของมาร์กเซยในเปิดฤดูกาลลีกเอิงเป็นการเก็บชัยจากแรงมาได้2-1 ส่วนทางพานานิไตกอสยังไม่เปิดฤดูกาลถ้ามองจากภาษีนะผมภาษีของทีม ยังมองว่าโอลิมปิกมาร์กเซยที่มีภาษีมีลีกที่ดังกว่านักเตะศักยภาพนักเตะที่ดูดีกว่า แต่บอกได้เลยว่าพานานิไตกอสไม่ใช่ของเล่นๆเลย กับแฮนดิแคปวันนี้ที่เปิดมาให้มาร์กเซยเปิดมากำแพงที่ค่อนข้างสูงเลย เพราะว่าบังคับให้มาร์กเซยยิงถึง1เมล็ดจะเสมอตัว คู่นี้เบนซ์เซ็นเตอร์ฟันธงเลือกลองพานานิไตกอสเต็มสูบได้เลยนะผมพานานิไตกอสวันนี้รอหวานเจี๊ยบได้เลย แล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ